สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นมวลรองเท้าผ้าค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเป็นงานเยอรมันล็อต IT นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา
เทเลยค่ะ
9,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 26 กิโลจำนวนใบของอนุญาตประมาณการจาก 35-40 ใบตกต้นทุนต่อใบค่ะลูกค้าจ๋า225 บาทมาเมื่อวานอุ้ยแต่ว่าเราไม่น่าเทเลยนะเข้ามาแบบ
ยังไงคะ
เข้ามาแบบเป็นเรียงๆชั้นๆชั้นๆตับๆเลย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
เป็นคู่อ๋อเป็นใบเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่
เป็นคู่นะคะรองเท้าเขาเรียกเป็นคู่นะคะ
เป็นคู่ช่วยกันค่ะนางค่ะอันนี้เขาเรียกเป็นคู่
ค่ะ
ราคา 9,000 บาทมีไม่เยอะ
ค่ะ
มีไม่เยอะมีมาไม่เยอะนะเหลือแค่ประมาณ2ถุงเท่านั้นหนึ่งตัวอย่างนี้กับถุงใหม่เท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่ค่ะ อ่ะ
ไม่
ใหม่มากลูกค้าจ๋า
ไม่
เป็นรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าผ้าหรือรองเท้าผ้าแคนวาสหรือเปล่าลูกค้าคะอยู่ในนี้นะคะอ่ะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เรียกได้ว่าได้ทั้งหญิงได้ทั้งชายเลยสวยอ่ะลูกค้า อยากใส่เองได้บัดนี้
ได้เลยเรื่องไซส์ค่ะลูกค้าจ๋างานเยอรมันก็จริงนะแต่เราดูด้วยตาเปล่าไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์หรือไม่ได้ใส่แว่นตาค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆขออนุญาตประมาณการไซส์คนไทยเฮ้าเลยลูกค้าจ๋า
ได้เลย ค่ะ
มองจากสายตาเปล่าๆค่ะลูกค้าจ๋าไซส์ของคนไทยเราป้านไม่แห้งมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นรองเท้าผ้าหรือจะเป็นแคนวาสก็ได้หรือจะเป็นรองเท้าผ้าใบบานเฮ้าก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
หรือจะเป็นรองเท้าไซส์ลำลองก็ได้
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้หมดเลยนะป้าดไม่แห้งตะกอง
สวย
อันนี้เป็นงานผู้ชายพี่ว่าอันนี้น่าจะประมาณ42ประมาณ42 43ไซส์แบบว่าผู้ชายไทยทั่วๆไปนะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้านะคะที่ตามหางานรองเท้านะคะลูกค้าจ๋าแนะนำงานตัวนี้ได้นะคะนานๆมีเข้ามาครั้งลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะนะลูกค้าจ๋าสนใจถุงนี้แพ็คนี้นะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เน้นความใหม่
ค่ะ
เน้นความสะอาดเน้นซ่อมแซมน้อยเป็นอีกหมวดที่แนะนำอ่ะคู่นี้เป็นของ
ค่ะ
H&M ค่ะเป็นงานผู้หญิงค่ะเรื่องอาสาคู่นี้เป็นงานของ H&M นะลูกค้าจะเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะแต่ว่าบ่ต้องทำอย่างเลยดูค่ะลูกค้าจากขอบยางของเขาคือสภาพค่อนข้างใหม่เลยแล้วเป็นแบรนด์ของ H&M ด้วยสภาพพื้นค่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะมีแค่2ถุงเท่านั้นนะลูกค้าจ๋ามีแค่2ถุงเท่านั้นโค้งสุดท้ายสินค้ามาใหม่ๆเลยถุงนี้ในราคา 9,000 บาทนะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 26 กิโลจำนวนคู่ขออนุญาตประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า25 35-40 คู่ตกต้นทุนต่อคู่ 125 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องสีก็มีคล้ามานะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองใส่ทำงานนะคะได้หมดเลยลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าใหม่อ่ะลูกค้าจ๋าคือสามารถซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะขออนุญาตไปคู่ต่อไปนะ
ค่ะ
คะคู่นี้เป็นของ H&M อีกสักครู่ค่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้นะไซส์ของเขา37ค่ะลูกค้าจ๋าคู่นี้น่าจะเป็นมือหนึ่งเลยเส้นเอ็นยังไม่เอาออกลูกค้าจ๋าเส้นเอ็นยังไม่เอาออกเลยคู่นี้เป็นของแบรนด์ H&M นะคะลูกค้าจ๋าคู่นี้ไซส์37นะคะงานผู้หญิงดูสภาพด้านข้างกาวลูกค้าจ๋าคือใหม่มากแบบว่าบีบโชว์ให้ดูได้เลยนะคะสภาพกาวของเขาค่อนข้างประมาณ
ค่ะ
90% เลยลูกค้าจ๋าแต่ว่าเกรด A ก็จริงนะอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดกาวแตกลูกค้าจ๋าสายหายอาจเจอบ้าง 5-15% ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋ามาต่อกันที่คู่นี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรียบๆนะคะมีลายนิดหน่อยตกแต่งนะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ทำงานใส่ออกกำลังกายนะคะลูกค้าจ๋าได้หมดเลยแต่ชอบตรงที่เขาใหม่อ่ะลูกค้าซื้อไปนะคะลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะคะลูกค้าดูความแบบว่าขอบเขานะเหมือนแบบผ่านการใช้งานแค่ครั้งสองครั้งนะลูกค้าจ๋าดูพื้นค่ะพื้นของรองเท้ายังไม่สึกเลยค่ะลูกค้าจ๋าดูดีๆว่าเงาวับเหมือนแบบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะเงาวับเลยนะคะ
เงาวับเลย ขอสีสดใสบ้างค่ะคู่นี้เป็นไซส์ของ38ค่ะลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ขอให้ขนาดไซส์ใส่ได้ลูกค้าจ๋าคู่นี้เป็นไซส์38อุ้ยใหม่อ่ะได้เลยนะ
ค่ะ สวยอ่ะ
ได้เลยคุณภาพก็ได้นะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่ะ
CF ให้ด่วนให้เร็วให้ไว่
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าขอสีแดงบ้างอันนี้สาวหวานสาวเปรี้ยวสาวเผ็ดค่ะลูกค้าจ๋าได้ทุกรสชาติเลยนะคะลูกค้าจ๋าสีแดงพลาดไม่ได้สีแดงใส่กับอะไรก็สวยสีแดงใส่กับอะไรก็เห็นได้ชัดสีแดงใส่ไปทางไหนก็มองเห็นระยะไกลลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะหมวดนี้นะคะพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะเอารองเท้าไปคละไปเสริมในร้านได้เลยนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะอันนั้นแดงธรรมดาแดงใหม่ทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ
แดงได้แดงดีอันนี้ค่ะแดงมือหนึ่งจ้า
ค่ะ
อันนี้แดงมือหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยต่องแต่งไม่ว่าลูกค้าจ๋าดูค่ะเชือกของเขายังไม่แกะออกจากกันเลยเป็นแดงมือหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าเป็นแดงมือหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นแบรนด์ด้วยนะคะสภาพพื้นค่ะป้าด มือหนึ่งจ้าลูกค้าจ๋ามือหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าแล้วเป็นแบรนด์ด้วยนะคะคู่นี้เป็นมือหนึ่งยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามาต่อกันที่คู่นี้ค่ะลูกค้าจ๋าลักษณะคล้ายๆเหมือนแวนนะคะลูกค้าจ๋าแต่ไม่ใช่เด้อนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้น่าจะเป็นคู่ของคุณผู้ชาย สีดำตัดด้วยขาวค่ะเรียบหรูค่ะลูกค้าจ๋าได้ทุกโอกาสนะคะลูกค้าจ๋าได้ทุกงานเลยนะคะโทนสีนี้ใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ลำลองนะคะออกงานได้หมดเลยนะคะเป็นโทนสีแบบว่าสุภาพนะคะเหมาะกับคุณผู้ชายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบบว่าสีเรียบๆบ้างค่ะงานผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเรียบๆสไตล์แบบนี้ก็มีลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะสินค้ามีจำนวนจำกัดเหลือไม่กี่ถุงแล้วนะลูกค้าจ๋าถุงนี้ในราคา
ค่ะ
9,000 บาทอย่ารอช้าลูกค้าจ๋าขายก่อนได้เปรียบแน่นอนรีบ FF ให้ด่วนให้เร็วให้ไวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะมาต่อกันที่คู่นี้อันนี้ทรงหวานหวานลูกค้าจ๋าจะหญิงก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าสวยค่ะลูกค้าเป็นแบบว่าสีเทาตัดแดงแล้วก็ตัดด้วยขาวข้างในเป็นลายสก๊อตพื้นเป็นสก๊อตแบบนี้ลูกค้าจ๋านี้จะหุ้มข้อขึ้นมานิดนึงนะอันนี้เหมาะมากนะคะลูกค้าจ๋าสวยอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยเด้ออ่ะให้ดูพื้นนะคะใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ ไปต่อที่2คู่นี้ แวบไปค่ะตากล้องค่ะ
ไปแบบนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแวบค่ะเชือกเขาผูกใส่กันค่ะนะคะเขาน่าจะรักกันนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาน่าจะรักกันอ่ะไปคู่ใหม่ค่ะชอบเป็นพื้นสูงๆนิดนึงนะคะเป็นพื้นสูงๆนิดนึงแต่ว่าคู่นี้ก็ไม่ใหม่คือไม่ผิดหวังนะถ้าเป็นเรื่องความใหม่ความสะอาดของเขาถ้าให้คะแนนเต็ม10ค่ะลูกค้าจ๋าเราให้9เลยทีเดียวสำหรับหมวดนี้นะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ใน1ถุงค่ะได้ทั้งหญิงและชายด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะใน1ถุง1แพ็คนะคะได้ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมานะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคู่แบบว่าเรียบๆนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเรียบๆนะลูกค้าจ๋าด้านหลังของเขานะลูกค้าจ๋าใหม่เลยอะเรื่องไซส์เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบแต่ว่าไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะลูกค้าจ๋าไซส์ของคนไทยทั่วๆไปนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีตากล้องซูมที่บรรยากาศเรื่องโทนสีของเขานิดนึงเรื่องโทนสีก็ค่ะนะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่แดงน้ำเงินเขียวเขียวเขียวขี้เป็ดเขียวขี้ไก่เขียวขี้หมูนะลูกค้าจ๋าเขียวขี้หมูเป็นยังไง
เขียวขี้หมูเป็นยังไงคะ ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นแต่ง่ายๆค่ะโทนสีนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะถุงนี้แพ็คนี้หรือนะคะลูกค้ารับเป็นถุงใหม่แพ็คใหม่ก็ได้นะคะสินค้ามีไม่เยอะนะคะ
ใช่ ค่ะขอมือหนึ่งชนะหน่อยได้ไหม
ยังไงคะ
ขอมือหนึ่งอีกสักครู่
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าพื้นของเขาค่ะคู่นี้เป็นมือหนึ่งนะสอบด้านในของเขายังไม่ผ่านการใช้งานเลยสำหรับคู่นี้นะลูกค้าจ๋าแล้วก็ป้ายราคาค่ะตรงพื้นตรงนี้ค่ะลูกค้าจ๋าใหม่เลยนะลูกค้าจ๋าคู่นี้น่าจะเป็นของงานมือหนึ่งนะลูกค้าจ๋างานมือหนึ่งเลยนะลูกค้าจ๋าสวยๆอ่ะอันนี้เราประมาณการส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ส่วนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้เป็นรองเท้าผ้าใบนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นรองเท้าคล้ายๆกับสไตล์แคนวาสก็ว่าได้นะคะเป็นงาน อะไรนะคะ งานเยอรมันล็อตไอทีเป็นสินค้าของทางบริษัท BUC ราคา 9,000 บาทค่ะ น้ำหนัก 26 กิโลจำนวนคู่ประมาณการนะ อันนี้ 35-40 คู่ ตกต้นทุนตกคู่ 200 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี Line Facebook หน้าเว็บไซต์โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ